สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล สี่ คู่ที่ผมได้หยิบยกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็ทั้ง สี่ คู่น่าสนใจนะครับซึ่งทั้ง สี่ คู่นี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันนะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัว วี วี ไอ พี ที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี ทางไลน์นะครับเริ่มจากคู่หัวค่ำครับ วี วี ไอ พี ตัวแรกก็เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ผมเลือกต่อไปที่ลูกครึ่งนะครับคู่นี้จบเกมสเปอร์เอาชนะเบอร์ลี่ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ วี วี ตัวแรกเสียเต็มนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับ เป็นบินแก้นะครับผมเลือกต่อไปที่แมนซิตี้ลูกควบลูกครึ่งนะครับจบเกมครับเป็นซิตี้ทำได้เพียงเสมอกับเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองทำให้โอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเปิดกว้างขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเกมที่เหลือทั้งซิตี้และลิเวอร์พูลยังคงต้องเน้นกันเป็นพิเศษเหมือนเดิมนะครับ สองคู่แรกผ่านไปเสียเต็มนะครับแล้วก็เป็นคู่ที่สามครับกดบินแก้อีกหนึ่งรอบนะครับผมเลือกต่อ เอ ซี มิลานไปที่ครึ่งลูกนะครับซึ่งบินแก้ตัวนี้จบเกมนะครับเป็น เอ ซี มิลานเอาชนะอตาลันตาไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์มิลานยิงสองลูกในช่วงครึ่งหลังนะครับทำให้จบเกมครับมิลานเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ บินแก้ตัวที่สามกินเต็มก็ถือว่ากลับมาแก้บินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ภาพรวมก็จำนวนเงินนี่ก็ยังติดลบอยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนผลฟุตบอลเจ็ดคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะครับก็ เริ่มจากด้านบนสุดเป็นเวสต์แฮมกับแมนซิตี้จบกัน สองสอง คู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่สองไล่ลงมานะครับสเปอร์เอาชนะเบอร์ลี่ไปได้เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่เพียงพอนะครับคู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่สามครับลีดเสมอกับไบรตันไป หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ยกนะครับคู่ที่สี่ครับเอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ด ครึ่งแรกเอเวอร์ตันนำอยู่ สองหนึ่ง แต่ว่าโดนใบแดงไปหนึ่งใบทำให้ครึ่งหลังเอเวอร์ตันโดนยิงสองลูกรวดเบรนท์ฟอร์ดพลิกเอาชนะเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองคู่นี้เสียเต็มนะครับ คู่ที่ห้านะครับมิลานกับอตาลันตาคู่นี้เป็น วี วี พี บินแก้นะครับมิลานเอาชนะอตาลันตาไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์กินเต็มนะครับ คู่ที่หกครับคาดิชกับเรอัลมาดริดคู่นี้ผมเลือกลองไปที่คาดิชคู่นี้จบเกม หนึ่งหนึ่ง กินครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดครับกายาลี่แพ้กับอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งคู่นี้กินเต็มนะครับ สรุปเจ็ดคู่เมื่อวานนะครับกินไปสามคู่ยกไปหนึ่งคู่แล้วก็เสียไปสามคู่นะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาลุยกันต่อในค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งคู่แรกเราไปกันที่ศึกกัลโช่ ซีรี่ย์ อานะครับเป็นคู่ระหว่าง ซามพ์โดเรียครับเจอกับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามโคมูนาเล่ลุยจิเฟราริสนะครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับซามพ์โดเรียอยู่อันดับที่ สิบหก แข่งไปแล้ว สามสิบหก นัดมีอยู่ สามสิบสาม คะแนนนะครับส่วนฝั่งฟิออเรนติน่าถ้าอันดับตารางคะแนนแบบเรียลไทม์ตอนนี้อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับแข่งไปแล้ว สามสิบหก นัดมีอยู่ ห้าสิบเก้า คะแนนนะครับผลงาน head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับก็เป็นฝั่งซามพ์โดเรียครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ ครั้งเสมอกัน สอง ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งฟิออเรนติน่าครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ ครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เป็นเกมที่ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเอาชนะซามพ์โดเรียไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเรามาส่องสถิติ head to head สิบ นัดหลังสุดนี้นะครับซึ่งสังเกตดีๆนะครับสิบ เกมหลังสุด ที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับมีเรทสกอร์ต่ำ เกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ย เป็นซามพ์โดเรียเสมอกับฟิออไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนอกนั้นเนี่ยทั้งเก้าเกมที่เหลือ เป็นสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับสกอร์สูงที่ว่าเนี่ยเรทจะเกิน สองจุดห้า นะครับดังนั้นคู่นี้ risk สกอร์สูงจดไว้ด้วยก็ดีนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านซามพ์โดเรียภายใต้การคุมทีมของมาโกจามเปโลนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วยสเตฟานโนเซนซี่กับมาโนโลกับเบียดินีนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าซามพ์โดเรียจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับกลางรับนะครับจะใช้โรนัลโดวิเอร่าเล่นเป็นตัวตัดเกมในวันนี้นะครับคู่กลางวันนี้ก็จะใช้มอร์เทนทอบี้เล่นคู่กับโทมัสลินคอนนะครับริมเส้นนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นอับเดลฮามิดซาบิลีฝั่งขวาก็จะเป็นริมเส้นตัวเก่าอย่าง อันโตนิโอคานเดวานะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางฟรานเชสโกคาปูโตลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งฟิออเรนติน่านะครับ ภายใต้การคุมทีมของวินเซนโซอิตาเลียโนนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นกาเอตาโนคาสโตเวลี่นะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นโซเฟียนอัมราบัตนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าฟิออเรนติน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ตรงกลางสามคนนะครับก็จะมีอันเฟดดันเคนลูคัสตอริล่าแล้วก็ จาโคโมโบนาเวนทูล่านะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้ชองนาดองอีโกเน่อาจูคาบาวแล้วก็นิโคลัสกอนซาเลสเล่นเป็นสามประสานในเดือนหน้าวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรแต่ว่าฟอร์มการเล่นไม่ต่างกันเลยนะครับ เจ้าบ้านซามพ์โดเรียฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซามพ์โดเรียครับแพ้ให้กับลาซิโอมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ผลประกอบการของฝั่งซามพ์โดเรียจากห้าเกมที่ผ่านมาครับลาซามพาตีบวกไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งฟิออเรนติน่าฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ฟิออเรนติน่าเอาชนะโรม่ามาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของฝั่งม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าก็พาตีบวกไปหนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการทำกำไรนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนฟิออเรนติน่าต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยไหลไปแล้วที่ครึ่งควบลูกนะครับดังนั้นจากเรทที่เปิดมาถ้าวัดกันด้วยเรื่องของคุณภาพผู้เล่นนะครับต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยซามพ์โดเรียดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าขุมกำลังเนี่ยทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่าดูดีกว่าพอสมควรแล้วก็มาเกมล่าสุดนะครับฟิออเรนติน่าก็เปิดบ้านเอาชนะโรม่ามาได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์เนี่ยเป็นเกมที่เรียกขวัญและกำลังใจให้กับฟิออได้เป็นอย่างดีเรียกได้ว่าเพิ่มความมั่นใจมาได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งแรงจูงใจของทั้งสองทีมในเกมวันนี้เนี่ยฟิออเรนติน่านะครับถ้าชนะนัดนี้ก็จะแซงโรม่าขึ้นไปอยู่อันดับที่หกแทนและก็จะมีโอกาสลุ้นไปเล่นบอลถ้วยยุโรปไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกหรือว่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยดังนั้นแรงจูงใจเกมนี้ของฟิออเรนติน่าก็น่าสนใจนะครับส่วนฝั่งซามพ์โดเรียนะครับแรงจูงใจในวันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่อันดับที่สิบหกเนี่ยมีคะแนนมากกว่าซาแลนิตาน่าอันดับสิบเจ็ดอยู่ที่สองคะแนนแล้วก็มีคะแนนมากกว่าอันดับที่สิบแปดอย่างกายาลี่อยู่ที่สี่คะแนนนะครับดังนั้นอีกสองเกมที่เหลือนะครับซามพ์โดเรียต้องพยายามไม่พลาดเนื่องจากถ้าพลาดขึ้นมาเมื่อไหร่มีโอกาสตกชั้นนะครับแต่คู่นี้ครับถ้าเทียบกันแล้วจากเรทที่เปิดมาราคาไหลขึ้นด้วยนะครับดังนั้นราคาไหลเอ็นเอียงไปฝั่งฟิออเรนติน่าคู่นี้ผมเลือกขอไหลไปตามที่ราคานะครับเลือกบอลต่ออย่างฟิออเรนติน่าเชื่อว่าเกมนี้ฟิออเรนติน่าน่าจะมาเก็บสามแต้มได้และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจอย่างที่บอกนะครับคู่นี้จากสถิติที่เจอกันเนี่ยสิบเกมหลังสุดมีสกอร์สูงเกิดขึ้นถึงเก้าเกมด้วยกันนะครับดังนั้นคู่นี้ผมก็ชอบสกอร์สูงไปด้วยซึ่งราคาสกอร์สูงเปิดมาที่สองลูกควบนะครับถึงสามลูกเนี่ยเชื่อว่าเกมน่าจะเปิดแล้วก็สามลูกน่าจะมีดังนั้นติดสกอร์สูงไปด้วยแล้วก็เลือกต่อไปที่ฟิออเรนติน่าลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกกัลโช่ ซีรี่ย์ อานะครับเป็นคู่ระหว่างมาลายูเวนตุสครับเจอกับลาซิโอนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามอาริอันสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านยูเวนตุสครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสามสิบหกนัดมีอยู่หกสิบเก้าคะแนนนะครับส่วนฝั่งลาซิโออยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดมีอยู่หกสิบสองคะแนนครับซึ่งลาซิโอก็มีคะแนนตามหลังยูเวนตุสอยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับดังนั้นสองเกมที่เหลือของทั้งสองทีมก็เป็นฝั่งลาซิโอจะไล่ยูเวนตุสไม่ทันแล้วนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่าลาซิโอเองก็หมดสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับสิบนัดหลังสุดที่ได้เจอกันเนี่ยเป็นฝั่งยูเวนตุสเก็บชัยชนะไปได้หกครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นลาซิโอครับเก็บชัยชนะไปได้สามครั้งนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เป็นเกมที่ยูเวนตุสครับบุกไปเอาชนะลาซิโอมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสภายใต้การคุมทีมของมักซิมิเลียโน อัลเลกรีนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สี่รายก็จะประกอบไปด้วยเวสซันแมคเคนนี่ ไคคอเก้เฟเดริโก คิเอซ่าแล้วก็ดานิโลนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าอัลเลกรีจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับนะครับจะมีคิเอรินี่กับโบนุชีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่าทั้งสองตัววันนี้น่าจะมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งคู่เลยนะครับคู่ตรงกลางก็จะใช้อาตูเล่นคู่กับเดสกาเลียนะครับริมเส้นก็จะมีควนเกโด กับเฟเดริโกเบเดเดชีนะครับคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้เปาโลดิบาล่าเล่นคู่กับดูซานวลาโฮวิชนะครับส่วนฝั่งลาซิโอภายใต้การคุมทีมของกุนซือจอมเก่าอย่างเมาริซิโอซารีนะครับต้องบอกว่าวันนี้ลาซิโอมีข่าวดีก็ตรงที่ไม่มีทั้งผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับพูดง่ายๆว่าวันนี้ลาซิโอขุมกำลังเต็มสูบ full team จริงๆนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าซารีจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะมีเซอร์กีมิลินโควิดซาวิช ลูคัสเลวาแล้วก็ลุยส์อัลเบโตนะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้มาเตียซาคายี ชิโรอิมโบมิเล่แล้วก็ฟิลิเป้แอนเดอร์สันเล่นเป็นสามประสานในแดนหน้าวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างจะตายตัวแล้วยูเว่อยู่อันดับที่สี่อย่างแน่นอนแล้วก็ลาซิโอ ไม่สามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างแน่นอนแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ยูเวนตุสเสมอกับอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองเป็นศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนัดชิงชนะเลิศจบไปเก้าสิบนาทีเนี่ย สองสอง นะครับแต่ว่าเป็นอินเตอร์คว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดนะครับซึ่งผลประกอบการของยูเวนตุสจากห้าเกมที่ผ่านมายูเว่พาตีบวกไปที่สามเกมแล้วก็พาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากการทำกำไรนะครับ ส่วนฝั่งลาซิโอฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้มา หนึ่ง เกมเท่ากันกับยูเวนตุสเลยนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะซามพ์โดเรียไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผลประกอบการของทัพอินทรีฟ้าขาวพาตีบวกไปที่ สาม เกมพาลบไป สอง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านยูเวนตุสต่ออยู่ที่ราคาปอปอแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแข็งเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้นะครับก็มีสถิติที่น่าสนใจเล็กน้อยก็ตรงที่ สิบสี่ เกมจาก สิบห้า เกมหลังสุดเกมเยือนของลาซิโอจบที่สกอร์สูงมากกว่า สองจุดห้า ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ยูเวนตุสครับเล่นในบ้านที่เจอกับลาซิโอในทุกรายการจาก หก เกมหลังสุดนะครับจบที่สกอร์สูง สองจุดห้า ไปถึง ห้า เกม เรียกได้ว่า สอง ทีมนี้เจอกันทีไรเนี่ยมักจะมีสกอร์สูงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ สิบ เกมจาก สิบเอ็ด เกมหลังสุดที่ยูเวนตุสได้เล่นในบ้านยูเวนตุสไม่แพ้ใครเลยนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของยูเวนตุสในฤดูกาลนี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นการที่มาเจอกับลาซิโอที่ไม่สามารถแซงยูเวนตุสได้แล้วนะครับดังนั้นเกมที่เหลือลาซิโอจะทำเพียงแค่ประคองให้จบอันดับที่ ห้า จนจบฤดูกาลนะครับเนื่องจากยังเหลือการแข่งขันอีก สอง นัดเนี่ยก็จะมีโรม่ากับฟิออเรนติน่าที่สามารถแซงลาซิโอได้นะครับดังนั้นแรงจูงใจเนี่ยผมมองว่าทั้งสองทีมถือว่าไม่ต่างกันมากนักนะครับยูเวนตุสก็แบเบอร์อันดับที่ สี่ เป็นเรียบร้อย แต่เกมนี้ครับเป็นเกมที่ยูเวนตุสได้เล่นนัดสุดท้ายในบ้านของตัวเองเรียกได้ว่าเป็นนัดส่งท้ายก่อนปิดฤดูกาลนะครับดังนั้นคู่นี้ผมยังชอบสกอร์สูงด้วยและถ้าอัตราต่อรองผมยังชอบเจ้าบ้านยูเวนตุสเชื่อว่าวันนี้เล่นในบ้านนัดสุดท้ายยูเว่มีดีพอที่จะเก็บสามแต้มได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับเป็นศึก อี เอฟ แอล Championship รอบ เพย์ออฟ นะครับจะเป็นคู่ระหว่างฮัดเดอร์สฟิลด์ ทาวน์เจอกับลูตัน ทาวน์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามจอห์นสมิธสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับซึ่งเกมแรกที่เตะในบ้านลูตันนะครับก็เป็นผลเสมอกันมา หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับฮัดเดอร์สฟิลด์ ทาวน์จบอันดับที่สามแข่งไปทั้งหมด สี่สิบหก นัดมีอยู่ แปดสิบสอง คะแนนนะครับส่วนฝั่งลูตันทาวน์จบอันดับที่หกแข่งไป สี่สิบหก นัดมีอยู่ เจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับและสถิติ Head to Head สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับฮัดเดอร์สฟิลด์ ทาวน์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด เสมอกัน ห้า นัดแล้วก็เป็นฝั่งลูตันทาวน์เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เป็นเกมที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง จากรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับสังเกตดีๆนะครับสถิติตรงนี้ก็เป็น หก เกมหลังสุดมีสกอร์ต่ำเกิดขึ้นทั้ง หก เกมเลยสำหรับคู่นี้นะครับก็คู่นี้ก็น่าสนใจไปที่สกอร์ต่ำนะครับเนื่องจาก สถิติออกมาเนี่ยคู่นี้มักจะไม่ค่อยยิงกันนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฮัดเดอร์สฟิลด์ ทาวน์ เชื่อว่าวันนี้ กุนซืออย่างคาร์ลอส กอริบานจะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่ทำผลงานได้ดีจากเกมที่ไปเสมอกับลูตันทาวน์มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่ตรงกลางนะครับคาดว่าจะใช้รัสเซลกับโอเบอันเล่นเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับและคาดว่าสามประสานแดนหน้าจะใช้ตัวทีเด็ดทั้งสามตัวก็จะเป็นดานิเอลซินานีดานนี่วอร์ดแล้วก็ดูแอนโฮมนะครับ ส่วนฝั่งลูตันทาวน์นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับโดยที่วันนี้คู่ตรงกลางก็จะใช้แคมเบลเล่นคู่กับแจ็คคาร์กนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้จะใช้คาเมรอนเชลุมศูนย์หน้าตัวเก่าจะจับคู่กับแฮร์รี่คอนิกเล่นคู่หน้ากันในวันนี้นะครับ คู่นี้เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่มาเจอกันในรอบเพย์ออฟนะครับซึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยก็แตกต่างกันพอสมควร เจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอหนึ่ง ห้าเกมหลังสุดฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งผลประกอบการจากห้าเกมที่ผ่านมาฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับพาตีบวกไปได้สี่เกม แล้วก็ยกไปหนึ่งเกมโดยที่ห้าเกมหลังสุดฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไม่เคยพาลบเลยนะครับและสามเกมหลังสุดฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พาตีบวกมาสามเกมรวดเลยนะครับส่วนฝั่งลูตันทาวน์นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ ซึ่งผลประกอบการจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับลูตันทาวน์พาตีบวกไปสองเกมแล้วก็พาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับราคาก็จะเท่ากับเกมที่แล้วที่ลูตันทาวน์เปิดบ้านต่อฮัดเดอร์ฟิลด์อยู่ที่ปอปอนะครับดังนั้นคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากนะครับแต่ฤดูกาลนี้นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มีผลงานการเล่นในบ้านในถิ่นจอห์นสมิธสเตเดียมเรียกได้ว่าผลงานค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าวัดกันด้วยเรื่องของขุมกำลังเนี่ยอย่างที่บอกครับรายชื่อผู้เล่นสองทีมก็จะจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดมาเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนและเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จะเปิดเกมลุกบุกใส่แต่ว่าจะเป็นเกมลุกที่บุกแบบระมัดระวังเนื่องจากเป็นเกมเพย์ออฟนะครับส่วนลูตันทาวน์คาดว่ารูปเกมจะมาเล่นรับและรอโต้กลับนะครับลึกๆแล้วผมยังเชื่อว่าเกมนี้น่าจะจบในเก้าสิบนาทีอย่างที่บอกนะครับ และฝ่ายชนะเนี่ยผมยังเชื่อว่าเป็นฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ จะสามารถเอาชนะในเกมนี้ได้คู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เฉือนชนะและทะลุเข้าชิงฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับปิดท้ายกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่ศึกมันเดย์ไนท์ของพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ สิบสี่ นะครับแข่งไปแล้ว สามสิบหก นัดมีอยู่ สี่สิบสาม คะแนนนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลตารางคะแนนแบบเรียลไทม์ตอนนี้ตกมาอยู่ที่อันดับที่ ห้า แล้วนะครับเนื่องจากเกมเมื่อคืนสเปอร์เอาชนะเบอร์ลี่ทำให้สเปอร์แซงอาร์เซนอลและมีคะแนนมากกว่าอาร์เซนอลอยู่ที่ สอง คะแนนนะครับโดยที่สเปอร์มีอยู่ หกสิบแปด คะแนนอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ ห้า เนี่ยแข่งไปแล้ว สามสิบหก นัดมีอยู่ หกสิบหก คะแนนนะครับ ผลงาน head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะนะครับ สิบ เกมหลังสุดเนี่ยนิวคาสเซิลเอาชนะได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นฝั่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาชนะได้ถึง แปด ครั้งซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เป็นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับคู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงในไลน์ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในค่ำคืนวันจันทร์นะครับทั้ง สี่ คู่เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับซามพ์โดเรียกับฟิออคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ฟิออคู่ที่สองครับยูเว่กับลาซิโอผมเลือกต่อไปที่ยูเว่คู่ที่สามครับฮัดเดอร์สฟิลด์ ทาวน์เจอกับลูตัน ทาวน์ผมเลือกต่อไปที่ฮัดเดอร์สฟิลด์ ทาวน์นะครับและคู่ที่สี่นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อชฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ